กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพช่องปากเด็กปฐมวัย ตามแนวคิดปตท.ของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลออนใต้ อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่
ฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางามแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่สโน จะพาทุกคนไปแปรงฟันหลังอาหารตอนกลางวันกันนะคะการแปรงฟัน เราควรแปรงฟันอย่างน้อยเราควรแปรงฟันวันละ2 ครั้งค่ะคือตอนเช้ากับก่อนนอนนะคะเพื่อจุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุฟันผุนะคะเราต้องแปรงฟันนาน2 นาทีนะคะ ด้วยยาสีฟันที่มีโฟลูออไรด์นะคะและเพื่อนๆอย่าลืมงดอาหารทุกชนิดหลังแปรงฟัน2 ชั่วโมงนะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะมีฟันที่แข็งแรงไม่เป็นฟันที่ฟันผุเราไปแปรงฟันกันเลยค่ะ
แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางามแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง
ผักผลไม้ผัก ผลไม้ใครใครก็ว่าดี คุณฝรั่งยังบอก Little Monster Song
แปรงฟันให้ฟองฟูฟูดูสิดูหนูชอบแปรงฟัน ที่ฟันนั้นมีเศษอาหาร ที่ฟันนั้นมีเศษอาหารเชื้อโรคบอกกันรีบมากินเร็วไว้ แต่พอมาถึงที่ปาก แต่พอมาถึงที่ปากเชื้อโรคงงว่าที่ฟันมันหายไปไหนอะ และแล้วเชื้อโรคตกใจ และแล้วเชื้อโรคตกใจที่ฟันหายไปเพราะเด็กๆแปรงฟัน เย้ ฟันสะอาดแล้วครับ